สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟิร์สค่ะ
วันนี้พี่มีเกมมาให้น้องเล่น ถ้าน้องทำได้ พี่เลี้ยงไม่อั้นน้องเล่นไหม
ได้ค่ะ
ไปดูกติกากันนะครับ <laughs> โอเค
หอย
หอย
ยำ
หอยดำ
ยำหอย
ยำ
หอย
ยำหอย
นางลม
ยำหอยนางรมโอเค
อุ้ย
แต่แล้วหนึ่งคำ
พี่อันนี้หนูรู้จัก
แล้วแล้วหนึ่งเร็ว
เออ เออขนม ขนม
อะไร
ขนม
จะอม
ขนม
คาลม
ขนม
ขนม เอ้ยขนม
กลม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 
กลมกลมขนมกลม
มา
มา
กา
กะลอง ขนมมากะลองโอเค
ปลาโอ้โห
<laughs>
โอ้โห ปลาปลา
หมา
ปลา
ปลา ปลา
เผา
ปลาเป่า
ปลาเผา
ปลาปักเป้า
ไม่ใช่ปลาเผา เผาแบบ
ปลาพริก
เผา
ปลาเผา
น้ำจิ้ม น้ำ
น้ำจิ้ม
ซีฟู้ด
ปลาเผาน้ำจิ้มซีฟู้ด โอเค
ไก่
ไก่
โอเค
อ่า โอเคครับ เกมก็จบไปแล้วน้องทำได้นะครับ วันนี้น้องอยากทานอะไรครับ
ผลไม้ก็ได้ค่ะ
ผลไม้ใช่ไหมครับ อยากทานผลไม้อะไรครับ
แตงโมก็ได้ค่ะ
แตงโม โอเค เดี๋ยวให้ทีมงานไปซื้อนะครับ อันนี้เป็นของที่น้องอยากกินแล้วก็เล่นเกมมาได้นะครับ อันนี้มอบให้เลยครับ ขอบคุณที่มาเล่นเกมด้วยนะครับ น้องมาตลาด RN YARD บ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
เมนูที่น้อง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  <laughs> เหนื่อยทำไม เมนูที่น้องชอบทานในตลาด RN YARD เมนูอะไรครับ
เป็นพวกข้าวยำไก่แซ่บค่ะ
อ๋อข้าวยำคำถามที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้เหมือนเดิม น้องมีแฟนหรือยังครับ
มีแล้วค่ะ
อ๋อมีแล้ว มีแล้วนะอย่านะอย่านะ ฝากเปิดวาร์ป ไอ จี หน่อยได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยวแปะวาร์ปให้ตรงนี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 ้นะครับ พี่ฝากโปรโมทตลาด RN YARD หน่อยนะครับ
ก็ของกินเยอะมากเลยค่ะ คนก็เยอะมากเช่นกัน
โอเคบ๊ายบายกล้องหน่อยครับ